สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยาย ที่มาเพิ่งเบญจมาสไตล์ข่อยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มาหยัง ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ <laughs> เมนูใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ข่อยไปเบิ่งใน YouTube ไปเบิ่งผู้ชิตตะวันเนาะข่อยเอ่ยชื่อเพิ่นเลยพี่น้องเนาะบ่เป็นหยัง เพิ่นเฮ็ดเมนูอัน หมกอันแม่ หมกไข่เนาะ หมกไข่ใส่กล้วยพี่น้องเอ้ยบักแซ่บเลยเนาะ ก็เลยออกมาเฮ็ดเบิ่งมันเป็นแบบเมนูที่แบบว่า มันหาได้ง่ายๆนะพี่น้องเนาะ คือบ่เทใส่จานมาโลดแล้วเอาก็จะเฮ็ดให้ผู้เจ้าเบิ่งตอนนี้เนาะ นี่ล่ะสไตล์ข่อย แซ่บนี่พี่น้อง ชิมเบิ่งได้ไหม คือกันล่ะกับหมกเขียดไก่นาแหม เจ้าเคยกินหมกเขียดไก่นาบ่ คือกันเลย ตอนเดียวกันเลย หมกเขียดไก่นานี่ล่ะเนาะ โอ้ยเจ้าก็บ่เฮ็ดให้มันเรียบร้อยกันเนาะจักเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง บ่ แบบนี้ล่ะ <coughs> แซ่บแซ่บพี่น้อง ใส่เครื่องปั่นเนาะใส่ผักชีเลย โอ้ยข่อยเงืดเจ้ายายเปลี่ยนบ่ต้องมาเงืดข่อยดอก สไตล์ข่อย แซ่บเลยพี่น้อง มันคือกันแล้วกับหมกเขียดไก่นาพี่น้องไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อมึงนะ ไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อ ตำพริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะพี่น้อง ไข่เนาะพริก หอมใส่เนาะ แต่ว่าข่อยปั่นเอาน้ำ ข่อยปั่นข่อยเอาไข่ได้สองหน่วยกล้วยสองหน่วย กล้วยมันบ่แม่นกล้วยน้ำว้าคือบ้านเฮาเนาะมันเป็นกล้วยหอมน่ะนะ แล้วก็เอาผักชีแหมผักชีลาวใส่เนาะ แซ่บเลยพี่น้อง ปรุงรสเอาปลาแดกรสเฮาเนี่ยใส่ ลองคิดได้จังไดพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อ แซ่บเลยเนาะ แซ่บไหม เข้ากัน มันจะออกรสหวาน หน่อยหนึ่ง ค่ะ บ่ได้ใส่น้ำตาลเด้ แซ่บไหม ไปหมกเนาะพี่น้อง โอ้ยหมกเขียดไก่นาพี่น้อง อย่างแซ่บเลย เพราะว่าจะเอาลูกโดดใส่ ข่อยย้านมันเผ็ดเนาะ ก็เลยบ่เอาใส่ <laughs> เราคิดได้จั่งใดอะ คิดได้จั่งใด <laughs> เป็นเมนู มันเป็นแบบว่าเฮาหาของได้ง่ายๆ นำตู้เย็นเฮาแหม เอามาเฮ็ดง่าย แซ่บ ผู้ใดบ่เชื่อไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลี คันใส่ผักอีตู่แฮ่งสิหอมเนาะ อันนี้ข่อยบ่มีผักอีตู่ ข่อยใส่ผักชีแทน เป็นอาหารง่ายๆ แล้วก็ย่อยได้ง่ายอยู่ ปิ้งเอาก็สิแซ่บเนาะ ใส่ใบตองปิ้งเอาแหมพี่น้อง สิแซ่บนะ อันนี้ข่อยนึ่ง ข่อยว่าปิ้งสิแซ่บอยู่ สิหอมคักกว่านี้อยู่ แต่อันนี้ก็แซ่บเนาะ มันออกรสหวานของกล้วยแหม ไข่บ่มีรสคาวเลย แซ่บ อันนี้มันเป็นกล้วยหอมบ้านเขาเจ้าเนาะ คันแม่นกล้วยน้ำว้าบ้านเฮานี่ รสชาติมันก็สิแซ่บไปคักกว่านี้อยู่ แต่จะบ่มีผักอีตู่เนาะ ถ้ามีผักอีตู่ไว้คักกว่านี้นะ มันออกหอมหอมตรง เพราะว่ามันกินหมกเขียดแต่นาคักๆ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง คันว่าข่อยตั๋วผู้เจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งโลด ปลูกง่ายๆ เนาะ กินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้ เขาเอาอันข่าตะไคร้เนาะ ข่าตะไคร้ ใบบักหูด บักพริก หอมแดงเนาะ กล้วยสองหน่วย ไข่สองหน่วย แต่ข่อยใส่เครื่องนะ ข่อยใส่เครื่องปั่นน่ะนะ ข่อยใส่เครื่องปั่น เครื่องปั่นแล้วข่อยก็มาเติมเครื่องทีหลัง ข่อยใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่งเนาะ ใส่ผงชูรส ชูรสข้างนอกบ้านเฮานี่ล่ะ เครื่องหน่อยหนึ่ง แล้วข่อยก็เอาอันผักชีลงไปเนาะ ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ กล้วยบ้านเฮาบ่อึดเนาะ ไข่ก็บ่อึด แซ่บอยู่ มันเป็นอาหารแบบว่าบ่เฮ็ดให้ท้องเฮาอืดเด้นี่เนาะ มันย่อยง่ายอยู่เห็นไหม เป็นย่อยง่ายๆ แซ่บ คันปิ้งเอามันสิหอมเนาะ คันปิ้งเอายังสิหอมคัก หอมไฟหอมหยังบ้านเฮานะ อันนี้ก็นึ่งเอา ถ้านึ่งเอาก็แซ่บ เฮ็ดขายได้เหมือนกันพี่น้อง เฮ็ดขายเนาะ ปิ้งเอาเนาะ ปิ้งอะ มันเฮ็ดขายได้บ่ได้นี่ มันแซ่บอยู่แหม เป็นเมนูง่ายๆ นะพี่น้อง โอ้ย ขอบคุณขอบคุณเด้อ ผู้จิตตะวัน ผู้คิดเมนูออกมาเนาะ แบบของเราอยู่แต่